ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป Star Wars ครับ คลิปนี้ผมทำไว้ให้สำหรับคนที่อยากรู้เนื้อเรื่องแบบผ่านๆของ The Clone Wars ทั้ง เจ็ด ซีซั่น หากใครอยากได้ข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้หน่อย แนะนำให้ดูคลิปอีกชุดหนึ่งที่ผมทำสรุปเนื้อเรื่องไว้ให้ แต่ถ้าจะให้ครบถ้วนที่สุด แนะนำให้ดูเอง แต่ขอเป็นแบบที่ถูกลิขสิทธิ์ เราจะได้มีหนังซับไทยพากย์ไทยดูกันต่อไปนะครับ หลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ภาคที่ สอง Attack of the Clone Obi-Wan จะยื่นเรื่องขอลูกศิษย์คนใหม่จากสภา เพราะการมีลูกศิษย์ก็เป็นการฝึกฝนตัวเองแบบหนึ่งด้วย แต่โยดากลับส่งอาโซกะทาโนมาให้อนาคินที่ไม่อยากได้ลูกศิษย์แทน ในภารกิจตามหาลูกที่ถูกลักพาตัวของจับบ้า อนาคินกับอาโซกะจะได้ร่วมงานกันเป็นครั้งแรก ซึ่งเธอก็แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ทำให้อนาคินยอมรับอาโซกะอย่างเป็นทางการ ต่อมาในการต่อสู้ที่จิโอโนซิส ทีมของอนาคินกับอาโซกะจะได้ร่วมมือกับทีมของอาจารย์ลูมินาลากับบาลิสออฟฟี อาโซกะกับบาลิสต้องร่วมมือกันเข้าไปวางระเบิดโรงงานผลิตหุ่นดรอย แต่พวกเธอกลับโดนลูกหลงไปด้วย อาจารย์ลูมินาลาเชื่อว่าทั้งสองคนตายแล้วเลยเลือกที่จะปล่อยวาง ขณะที่อนาคินไม่เชื่อแบบนั้น แต่ช่วยพวกเธอออกมาจนได้ ทำให้อาโซกะกับบาลิสกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่หนอนปรสิตบนดาวจิโอโนซิสกลับฝังร่างเข้ามาในตัวทหารโคลนและแอบนำไข่ขึ้นมาบนยาน ทำให้อาโซกะกับบาลิสต้องร่วมมือกันต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ก็ต้องคอยระวังไม่ให้ทหารโคลนคนไหนต้องตายด้วย แต่พวกเธอก็จำเป็นต้องฆ่าอยู่ดี จนสุดท้ายเป็นบาลิสเองที่พลาดท่าถูกหนอนปรสิตควบคุม โชคดีที่อาโซกะสามารถติดต่ออาจารย์คิดฟิสโตและอานาคินได้ ทำให้เธอช่วยบาลิสได้สำเร็จและรอดมาได้ทั้งคู่ ด้านโอบิวันจะรับภารกิจเดินทางไปดาวแมนดาลอร์เพื่อสืบเรื่องที่ชาวแมนดาลอร์คนหนึ่งโจมตีสาธารณรัฐ ทำให้เขาได้เจอกับดัชเชสซาทีนที่เขาเคยรับหน้าที่ปกป้องสมัยยังเป็นพาดาวัน ซึ่งทั้งคู่ก็เหมือนจะมีใจให้กัน และพบว่ากลุ่มแมนดาลอร์หัวรุนแรงที่ชื่อเดดวอชอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ถึงแม้จะยังไม่สามารถกำจัดแบบถอนรากถอนโคนได้ แต่การที่สาธารณรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้กลุ่มเดดวอชไม่สามารถโค่นอำนาจของซาทีนได้เช่นกัน ต่อมาโบบาเฟตที่เสียพ่อไปตั้งแต่ในภาค Attack of the Clone ก็ร่วมมือกับกลุ่ม Bounty Hunter ของออร่าซิงเพื่อแก้แค้นอาจารย์วินดูที่ฆ่าพ่อของเขา ถึงยาน Endurance จะถูกทำลาย แต่วินดูยังไม่ตาย เขากับอนาคินเลยตามรอยต่อ จนจับโบบาเฟตกับบอสที่อยู่กลุ่มเดียวกันกลับมาได้ การต่อสู้ระหว่างสาธารณรัฐกับกลุ่มแบ่งแยกยังคงดุเดือด อนาคินกับโอบิวันก็มาเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย และได้สู้กับอาซาเวนเทรส ลูกศิษย์ของเขาดูกู แต่ซีเดียสคิดว่าดูกูกำลังฝึกอาซาเพื่อร่วมมือกันโค่นอำนาจของเขา เขาเลยสั่งให้ดูกูฆ่าอาซาเพื่อพิสูจน์ความภักดี ดูกูเลยจำใจต้องสั่งให้กองยานยิงถล่มเพื่อฆ่าอาซา อนาคินและโอบิวันไปพร้อมๆกัน แต่ก็รอดมาได้ทั้งสามคน อาซาเลยกลับไปดาวดาโทเมียบ้านเกิดของเธอเพื่อขอให้มาเธอร์ทาวซินและกลุ่มไนซิสเตอร์ช่วยเธอแก้แค้นเขาดูกูแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จ พวกเธอเลยเปลี่ยนแผนเป็นการส่งซาวาดโอเพรสที่ถูกสะกดจิตไปเป็นลูกศิษย์คนใหม่ของเขาดูกูทำให้ในการต่อสู้ครั้งต่อมาดูกูต้องสู้กับอาซาและซาวาดพร้อมกัน แต่ซาวาดดันหลุดจากการสะกดจิตได้ทำให้ตีกันมั่วไปหมด หนำซ้ำอนาคินกับโอบิวันยังตามมาอีกทำให้สุดท้ายทุกคนก็หนีกันไปคนละทิศคนละทาง ซาวาชเลยเดินทางกลับไปดาโทเมียเพื่อขอความช่วยเหลือจากมาเธอร์ทอลซิน เธอเลยส่งเขาไปหาดาร์ธมอลพี่ชายแท้ๆของเขาที่น่าจะตายไปแล้ว หลังจากนั้นโอบิวันจะได้รับภารกิจแกล้งตายเพื่อปลอมตัวเข้าไปในกลุ่มแบ่งแยกซึ่งสุดท้ายสถานการณ์นี้ก็จบลงด้วยดีแต่เรื่องนี้ก็ทำให้อนาคินโกรธจัดที่ทั้งสภาและโอบิวันไม่ยอมบอกความจริงกับเขา ด้านดูกูที่ยังมีความแค้นต่อกลุ่มไนซิสเตอร์ที่ช่วยอาซาเวนเทรสทำร้ายเขาก็สั่งให้กีวาสนำกองทัพบุกดาวดาโทเมีย ทำให้ชาวไนซิสเตอร์ถูกสังหารหมู่ มาเธอร์เทาสิ้นหนีไปได้ส่วนอาซาก็ยังไม่ตายแต่ก็ไม่เหลือใครให้พึ่งแล้วเช่นกัน ส่วนซาวาชก็ตามหาดาร์ธมอลจนเจอพบว่าเขามีครึ่งล่างเป็นขาเทียมลักษณะเหมือนขาแมงมุมและสติไม่ดี ซาวาชเลยพามอลกลับไปดาวดาโทเมียเพื่อขอให้มาเธอร์เทาซินช่วย ดาร์ธมอลเลยกลับมามีสติสมบูรณ์อีกครั้งส่วนครึ่งล่างของเขาก็เปลี่ยนจากขาแมงมุมเป็นสองขาแทน ซึ่งเป้าหมายแรกของเขาคือการแก้แค้นโอบิวันที่ทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพนี้ โอบิวันตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่ก็ได้อาซาเวนเทรสที่ผันตัวมาเป็นนักล่าค่าหัวช่วยเอาไว้ทั้งคู่เลยรอดมาได้ ขณะที่มอลกับซาวาชหันไปร่วมมือกับกลุ่มเดดวอชเพื่อโค่นบัลลังก์ของซาทีน ซึ่งพรีวิสลาหัวหน้ากลุ่มเดดวอชก็ตั้งใจจะฆ่ามอลกับซาวาชทิ้งหลังจากที่พวกเขาได้อำนาจปกครองดาวแมนดาลอร์ ทำให้หลังจากที่ซาทีนถูกจับกุมพรีวิสลาก็เผยธาตุแท้แต่ดาร์ธมอลเป็นฝ่ายชนะและฆ่าเขาด้วย Darksaber ที่เป็นสัญลักษณ์ผู้นำของชาวแมนดาลอร์ทำให้ดาร์ธมอลขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ โบคาแทนน้องสาวของซาทีนที่ไม่เห็นด้วยกับการมีผู้นำเป็นคนนอกเลยพาคนของเธอหนีออกมา ทันทีที่รู้เรื่องนี้โอบิวันก็รีบออกเดินทางโดยไม่สนใจคำสั่งของสภาเพื่อช่วยซาทีนออกมาแต่พวกเขาหนีไม่รอด มอลเลยแก้แค้นโอบิวันโดยการฆ่าซาทีนต่อหน้าเขา ถึงอย่างนั้นโอบิวันก็ยังไม่ยอมแพ้ให้กับด้านมืดและหนีออกมาได้ด้วยความช่วยเหลือจากกลุ่มของโบคาแทนแต่ซีเดียสที่มองว่ามอลกับซาวาชกำลังขวางทางก็เดินทางมาสู้กับพวกเขาแล้วชนะไปได้อย่างง่ายดาย ทำให้ซาวาชถูกฆ่าตายส่วนดาร์ธมอลถูกทรมานเพราะซีเดียสเห็นว่าเขายังมีประโยชน์ต่อแผนในอนาคต ต่อมาเกิดการวางระเบิดที่วิหารเจไดขึ้น อนาคินกับอาโซกะจึงรับภารกิจสืบหาตัวคนร้าย แต่ระหว่างที่อาโซกะกำลังสอบปากคำ เลตตาเทอร์มอนกลับถูกพลัง Force Choke ฆ่าตาย ทำให้สภาเชื่อว่าอาโซกะเป็นคนร้ายและจับเธอไปขัง แต่อาโซกะก็หนีออกมาได้ และได้เจอกับอาซาที่ตามมาล่าค่าหัวของเธอ แต่อาโซกะเสนอว่าหากอาซาช่วยพิสูจน์ว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ เธอจะไปคุยกับสาธารณรัฐเพื่อขอลบประวัติให้เธอ ทำให้ทั้งสองคนหันมาร่วมมือกันแทน แต่ทั้งคู่ก็ถูกผู้ใช้พลังคนหนึ่งจู่โจม ทำให้ตอนที่อนาคินตามมาถึง อาโซกะก็หมดสติไปแล้ว แต่อนาคินไม่เชื่อว่าอาโซกะคือคนร้ายจริงๆ เขาเลยสืบเรื่องนี้ต่อ และได้รู้จากอาซาว่าอีกคนหนึ่งที่รู้เรื่องของเธอกับอาโซกะคือบาลิสที่อาโซกะคุยด้วย อนาคินได้ตามไปคุยกับบาลิสต่อ และพบว่าเธอคือคนร้ายตัวจริงที่สามารถเอาชนะทั้งอาโซกะและอาซาได้ ทำให้อาโซกะถูกปล่อยตัว ซึ่งบาลิสสารภาพว่าเธอทำแบบนั้นเพราะเธอมองว่าเจไดเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดสงคราม หลังจากจบเหตุการณ์นี้อาโซกะที่หมดความเชื่อในตัวนิกายก็ขอลาออกด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นระหว่างภารกิจโคลนคนหนึ่งก็มีอาการผิดปกติและหันมาทำร้ายเจไดที่เป็นพวกเดียวกัน พวกเขาเลยพาทหารโคลนที่ผิดปกติไปตรวจที่ดาวคามิโน และพบว่าในสมองของทหารโคลนมีชิปคำสั่งติดตั้งเอาไว้ ไฟว์ ตามสืบเรื่องนี้ต่อ จนพบว่าชิปที่ถูกฝังในหัวของทหารโคลน เกี่ยวข้องกับแผนการล้มล้างนิกายเจไดของสมุหนายก เขาเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกอนาคิน แต่ไม่มีใครเชื่อเขา และถูกฆ่าตายในที่สุด ส่วนหลักฐานทั้งหมด ซีเดียสก็สั่งให้ดูกูทำลายทิ้งซะ ตัดกลับมาที่อโซกะ เธอต้องปิดบังสถานะของตัวเองและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะชอบเจได จนกระทั่งโบคาแทนมาหาเธอเพื่อขอให้ช่วยสู้กับดาร์ธมอล ซึ่งอาโซกะก็ตอบตกลง แต่ลำพังคนแค่นี้ไม่เพียงพอที่จะโค่นดาร์ธมอลที่เป็นผู้นำของชาวแมนดาลอร์ได้ พวกเธอเลยติดต่อหาอนาคินกับโอบิวัน และได้ทหารจำนวนหนึ่งของอนาคินมาพร้อมกับ lightsaber คู่ใหม่ที่อนาคินเตรียมมาให้ ทำให้การต่อสู้ชิงบัลลังก์บนดาวแมนดาลอร์เริ่มขึ้นอีกครั้ง ถึงแม้ดาร์ธมอลจะแข็งแกร่ง แต่อาโซกะก็ยังใช้ไหวพริบเอาชนะมาได้ และจับตัวเขากลับมาตามคำแนะนำของโอบิวัน ที่คราวก่อนเขาฆ่ามอลไปแล้วแต่ไม่ยอมตาย ความวุ่นวายบนดาวแมนดาลอร์จึงจบลง ส่วนอาโซกะกับทหารโคลนก็ทำหน้าที่คุมตัวมอลไปส่งที่ดาวคอรัสซัน แต่เหตุการณ์ช่วงนี้เกิดขึ้นขนานไปกับภาพยนตร์ภาคที่สาม ทำให้อาโซกะถูกทหารโคลนโจมตีตามคำสั่ง Order หกสิบหก แต่เธอก็หนีมาได้ และจำเป็นต้องปล่อยตัวมอลออกมาเพื่อดึงความสนใจ ก่อนที่เธอจะพาเล็กซ์ที่หมดสติไปผ่าเอาชิปออก ทั้งสองคนจึงต้องเอาตัวรอดจากกองทัพโคลน ซึ่งดาร์ธมอลก็ใช้พลังทำลายแกนยานทำให้ยานที่พวกเขาอยู่ตกในตอนจบ ทหารโคลนที่มาด้วยกันตายหมด ดาร์ธมอลขโมยยานเล็กหนีไป ส่วนอาโซกะกับเล็กซ์ถึงจะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็รอดมาได้ ทั้งคู่เลยฝังศพให้ทหารเหล่านั้น และทิ้ง lightsaber เล่มหนึ่งที่อนาคินให้ไว้ที่นั่น เพื่อให้คนคิดว่าเธอตายไปแล้ว หลังจากนั้นภาพจะตัดมาที่ในวันหนึ่งดาร์ธเวเดอร์ได้เดินทางมาที่นี่ และพบกับ lightsaber ที่เขาเคยให้อาโซกะเอาไว้ ซึ่งก็คือตอนจบของซีรีส์ Clone Wars ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ